หลวงพ่อครับทำไมคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนโบราณเนี่ยมักจะบอกว่าเราต้องทำบุญให้กับผู้ล่วงลับ
อ๋อทำบุญให้ผู้ล่วงลับมันเป็นหลักความจริงเนี่ย มันเป็นหลักความจริงไม่ใช่เฉพาะศาสนาพุทธนะ
คนที่เขาตายไปแล้วเนี่ยก็คือเขาบอกว่าก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าคือจะกลับมาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อ
ไม่มีใครพูดว่าพิสูจน์ไม่ได้เป็นความเข้าใจของคนรุ่นใหม่
อืม
คนรุ่นเก่าไม่มีใครพูดเลยคนรุ่นเก่านั้นยึดมั่นถือมั่นเชื่อมั่น
อืม
ยกตัวอย่างพี่น้องชาวจีนเชงเม้งตรุษจีน
ครับ อืม ครับ
ศาสตร์จีนทำมาตั้งแต่ 5,000 ปีที่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่ยังไม่มีพุทธศาสนาก็มีเชงเม้งแล้วมีตรุษจีนแล้ว ในศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าได้สอนวางหลักวางเกณฑ์ไว้
ครับ
หน้าที่ของบุตร
อืม
ก็คือบุตรก็คือลูกๆเนี่ยนะ
อ๋อนี่พระเจ้าตรัสไว้เลย
ตรัสไว้เลยเป็นหน้าที่ของลูกเลย5 ข้อ
ครับ
1พ่อแม่เลี้ยงมาแล้วก็เลี้ยงท่านตอบแทน
อืม
ข้อที่2ทำกิจการงานของท่านแบ่งเบาภาระท่าน
โอ้
ข้อที่3ดำรงสกุลวงไว้อย่าให้สกุลเสื่อม4ประพฤติตัวให้เหมาะสม
ครับ
ที่พ่อแม่จะแบ่งปันสินทรัพย์ให้
อืม
5ทำบุญให้เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว
อยู่ในข้อ5นี่เลย
อยู่ในข้อ5นี่เลย
โอ้พูดชัดเจนมาก
พูดชัดเจนมาก
แล้วการทำบุญที่ว่าเนี่ยหลวงพ่อต้องทำยังไง
การทำยังไงไม่ทำยังไงนี่ก็ขอให้ยึดหลักว่าเสมือนหนึ่งพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่
อืม
ก็คือ ยังไม่ได้ทำทุกวันก็ พอมีโอกาสสำคัญสำคัญก็ไปทำให้เช่นบุญศาสตร์
ครับ
บุญสงกรานต์บุญอะไรคือ
ครับ
สิ่งที่จะได้ก็คือความผูกพันและเยื่อใย
อืม
และที่สำคัญคือให้ตัวอย่างที่ดีแก่ลูกหลานเหลนหลนที่จะเกิดตามมา
อื มก็ถือว่าเป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่ง
หลวงพ่อว่าไม่แค่เป็นกุศโลบายนะเป็นหลักความจริงของมนุษยชาติเลยนะ
อืม อืม
ที่จะเชื่อมโยง
ครับ
คนสามวัย ให้ติดต่อเชื่อมโยงกัน
ครับ
คนสามวัยคือรุ่นพ่อแม่
ครับ
รุ่นตัวเราแล้วก็รุ่นลูกเรา
อืม อืม
ไม่งั้นสายสัมพันธ์มันก็ขาดไปเหมือนสัตว์พวกอื่นเนี่ย
ครับ
กบเขียดก็ไม่ต้องทำบุญให้พ่อแม่อะไรวัวควายไม่ทำบุญให้แม่อะไร
อืม
ก็ไม่มีใครสนใจใคร
ใช่
งั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ย
อืม
ประกอบด้วยเหตุและผลชัดเจน
ผมมีความคิดอยู่เรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อเคยบอกว่าคนเราเวลาตายไปแล้วเนี่ยจิตมันจะไปเกิดหรือว่าจุติทันทีอ่ะ คราวนี้คือพ่อแม่เราอ่ะหลวงพ่อถ้าเกิดพ่อแม่ปู่ครูบาอาจารย์ที่ว่าเคยล่วงลับไปแล้วนะไม่ใช่พ่อแม่เราคือทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านเสียปั๊บเนี่ยจิตก็ต้องไปเกิดหรือจุติแล้วไม่ใช่เหรอแล้ว
อันนั้นเป็นหลักความจริงเป็นหลักความจริงคือจุติแปลว่าเคลื่อนจากภพนี้ไปสู่ภพหนึ่งเคลื่อนจากร่างนี้ไปสู่ร่างหนึ่ง
อ่า ครับ เขา
นั่นเป็นเรื่องของคนตาย
เออ
แต่เรื่องของคนเป็นเนี่ยก็ไม่ควรขาดกันไง
อืม
ประเด็นก็คือไม่ควรจะขาดกัน
อืม ครับอืม
ไม่งั้นคนเรามันจะลืมบุญคุณพ่อแม่จะไม่มีอะไร
อืม
การทำอย่างนี้เป็นการให้ระลึกถึงบุญคุณ
อืม
เป็นการเชื่อมโยงไว้
หลวงพ่อแล้วอย่างการทำบุญที่ว่าเนี่ยสมมติว่าบางคนไม่ได้มีโอกาสไปวัดไปทำบุญกับพระถ้า มีรูปพ่อแม่อยู่ตั้งไว้ไหว้ทุกวันเนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญไหม
ดี แม้ไม่ได้ไหว้ทุกวันขอให้เป็นคนดีของพ่อแม่
อืม
เป็นคนดีสมมุติถ้าพ่อแม่ยังอยู่พ่อแม่ก็ชื่นใจ
ครับ
อันนั้นก็ถือว่าได้ตอบแทนแล้ว
อืมนั่นคือการทำบุญที่ว่าเนี่ยคือเป็นหนึ่งก็คือการระลึกถึง
การระลึกถึง
การทำความดีให้ท่าน
การประพฤติตน
การประพฤติตน ให้เป็นคนดี
เป็นคนดี
แล้วก็คือถ้าเกิดว่ามีตามโอกาสเนี่ยก็ไปทำบุญตามศรัทธาตามฐานะ
อย่างนี้ คือโอกาสเนี่ยมันต้องสร้างให้มี
อืม
ต้องบอกว่าต้องสร้างให้มี
ครับ
มันพิสูจน์ได้เรื่องพวกนี้นะ
ครับ
ส่วนทำไมหลวงพ่อจึงพูดถึงชาวจีนบ่อยๆ
อืม
เพราะชาวจีนไม่มีเสื่อมเนี่ย
ครับ
ความเสื่อมไม่เกิดขึ้นจากการไหว้
อืม
แล้วคนอินเดียก็ไม่เคยลืมบรรพบุรุษไม่ลืมพ่อแม่
ครับ หลวงพ่อแล้วคือมีหลายๆคนก็บอกว่า พ่อแม่อย่างพ่อเสียไปปุ๊บเนี่ยแล้วพอทำบุญไปสักระยะหนึ่งประมาณสักปีสองปีเนี่ยอยู่ๆพี่น้องฝันเห็นพ่อเดินมาหน้าตาอิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ชุดขาวเนี่ย
เรื่องจริง
โอ้
เป็นเรื่องจริงเลย คือ เราไม่อาจจะหยั่งรู้ได้ว่าท่านอยู่ในภพใดภูมิใดเราไม่อาจจะหยั่งรู้ได้หรอก
ครับ
ที่เราต้องทำก็เพราะเราไม่หยั่งรู้นี่แหละ
อืม
อายุไม่เท่ากันแต่ละภพแต่ละภูมิ
อืม
นั้นอย่าไปคิดจะเลิกเลยมันดีอยู่แล้ว
อืม
ก็ขอให้รักษาแล้วก็ทำต่อไป
โอ้เข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ